สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ป้าก็อยู่กับคุณแอนนะคะ ซึ่งเป็น partner กันนะคะ เราทำอะไรนะน้องแอนไมคอมบูชาที่ผ่านมาคุณได้เห็นไมคอมบูชาของเรานะคะ
ไมคอมบูชา
มีสี่รสรสอะไรบ้างน้องแอนบอกเลย
มีรส original ยูสุพีชรสลิ้นจี่แล้วก็น้ำผึ้งขิงค่ะ
การที่เราทำสี่รสชาติออกมาเนี่ยเพื่อให้มีความหลากหลายในการดื่มนะคะ เครื่องดื่มที่เราทำออกมาเนี่ยดีต่อสุขภาพถูกไหมฮะก็มีทั้งพรีไบโอติก
ใช่ค่ะ โปรไบโอติกโพสไบโอติกแล้วก็ organic acid ค่ะ
ค่ะ เครื่องดื่มไมคอมบูชาทำมาจากชาเขียวแล้วก็ชาดำ
ชาเขียวกับชาดำเอามาหมักร่วมกันค่ะหมักนานสามสิบวันดูแลสุขภาพในลำไส้ของคุณแล้วก็สุขภาพองค์รวมด้วยค่ะป้าตือ
ค่ะ ถูกต้องดิฉันขออนุญาตพูดนิดนึงได้ป่ะคะ
ยินดีเลยค่ะ
ค่ะเราก็ได้รับรางวัลนะคะจากชีวจิตนะคะคุณ Good Life Good Choice Award นะคะ
ใช่ค่ะสองรางวัลที่เราได้มาค่ะป้าตือ
ค่ะและรางวัลที่เราได้นะคะก็เป็นรางวัลสาขาเครื่องดื่มสุขภาพยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยค่ะแต่ล่าสุดนี้นำเสนอ
เรา ใช่ค่ะคือเราก็ออกตัวใหม่มานะคะคือ My Kombucha Gymnema ค่ะ
เครื่องดื่มสุขภาพที่เราตั้งใจทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะคะหลายๆคนใช่ไหมน้องแอนมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมน้ำตาลเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ My Kombucha
เราก็พัฒนาขึ้นมาค่ะเพื่อจะมาดูแลเรื่องน้ำตาลให้กับทุกคนเพราะน้ำตาลมันร้ายมากนะคะป้าตือ
ถูกต้องค่ะ
เราพัฒนาร่วมกับคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของมหาลัยเชียงใหม่เลยนะคะรสนี้คือรส original
ใช้ชาเขียวกับชาดำนะคะหมักร่วมกับผักเชียงดาไปเลยค่ะ
คุณสมบัติของผักเชียงดานะคะอ่ะเดี๋ยวฟังดีๆนะจ๊ะทุกคน
ในผักเชียงดานะคะจะมีกรดจิมเนมิกค่ะ
ผักเชียงดานะคะคือราชินีของผักเลยนะคะใช่ไหมคะน้องแอน
ใช่ค่ะผักเชียงดานะคะขึ้นมากในภาคเหนือแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะเป็นผักท้องถิ่นของประเทศเราค่ะ
การทำธุรกิจของเรานะคะเราต้องการที่จะ support เกษตรกรท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผักเชียงดาหรือว่าชาหมักถูกปะ
ถูกต้องค่ะเพราะเรารับซื้อนะคะผักเชียงดาแล้วก็ชาจากชาวบ้านจากเชียงใหม่กับเชียงรายค่ะ
ผักเชียงดานะคะคือเขามีปริมาณสูงมากคือจะบอกว่ากรดตัวนี้นะคะมีโมเลกุลที่ใกล้เคียงกับกลูโคสพอเราดื่มเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาจะไปแกล้งหลอกอ่ะ
ใช่ใช่เพราะมันมีโมเลกุลเหมือนกลูโคสมันก็ทำให้ร่างกายเราคิดว่าเราได้กลูโคสไปแล้วมันก็จะไม่ดูดซึมเพิ่มมันก็จะขับออกไปทางปัสสาวะค่ะจะไม่มีแคลอรี่นะคะแล้วก็ไม่มีผลกับน้ำตาลค่ะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยลดการดูดซึมน้ำตาลค่ะป้าตือ
ใช่ป่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
คือตอนเราพัฒนานะคะป้าตือเราคุยกับอาจารย์ว่าสิ่งเราพัฒนาเนี่ยจะต้องปลอดภัยให้คนทานได้เนี่ยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีและที่สำคัญต้องลดน้ำตาลแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ค่ะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเราได้รางวัลทุกตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไมคอมบูชาที่เป็นกระป๋องเราก็ได้รางวัลอา
ได้รับรางวัลใช่ค่ะไมคอ่มบูชาขวดแก้วก็ได้รับรางวัลนะคะ
ถูกค่ะกล้าการันตีการันตีได้เลยนะคะว่าไมคอมบูชาจิมเนม่าของเรานะคะคุณขาถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์และมีงานวิจัยรองรับและได้รับรางวัลอีกด้วยนะคะและตอนนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะคะลูกสาวคนใหม่ของเราก็ได้รับรางวัลอีกนะคะคุณวิธีการทานง่ายๆนะคะคุณขาหนึ่งขวดนะคะเทเข้าไปแค่นี้ค่ะทานวันละแค่นี้นะคะสามสิบมิลลิลิตรนะคะทานได้เจ็ดวันค่ะคุณค่ะ
ใช่ค่ะมีทริคนิดนึงนะคะถ้าเราทานก่อนมื้ออาหารประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในร่างกายเราได้ด้วยค่ะ
การันตีเลยนะคะว่าเราหมักจนไม่เหลือน้ำตาลอยู่ในนี้เลยค่ะมีแคลอรี่เป็นศูนย์แคลอรี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เราขอฝากนะคะ ไมคอมบูชาจิมเนม่านะคะ
ตอบโจทย์สายรักสุขภาพทุกท่านมากๆเลยนะคะเราเชื่อว่าชาหมักที่ดีต้องมีวิทยาศาสตร์ค่ะเหมือนของเราที่ผ่านงานวิจัยมาเรียบร้อยค่ะป้าตือ
ถูกต้องค่ะ ป้าขอให้ลองเลยนะคะ ควบคุมน้ำตาลและใส่ใจสุขภาพค่ะ
ด้วยไมคอมบูชาจิมเนม่าค่ะ